เป็นสีทำไงวะเทได้เลยเหรอ
ได้เหรอวะไม่รู้ได้แหละ
อ้าว
ลองดิ
มีเทคนิคไหมกูควรทำไง
เทเหรอเทได้นะ
มันจะเนียนปะวะ
ลองจิ้มดูก่อนไม่ยาก ไอ้เครื่องมือถังสีใช่ไหมไม่ได้ใช้นานแล้วอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ามัน โอ้ยอย่าล้มดิเพื่อนโหย นักมวยอะไรวะขาอ่อน เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้แปลงร่างเป็นนินจาก่อน
ไอ้เหี้ยเท
ใน summer time เฮ้ยอย่าชนเหี้ย
ไม่เนียน เทไม่ เทไม่เนียนว่ะ
โอ้ย
เทไม่ work
โอ้ใครมันกล้าโดดวะนะไม่เอ็นสักขนาดนั้นกล้ากระโดดไปกันได้ไงวะ แล้วดูก็ต้องมาไต่เขากันบ้าไปแล้ว อันซ้ายเว้ย See Saw นะครับเกมแห่ง balance แล้วทำไมกูหล่นมาตรงนี้ล่ะเอ้ย ไปไหนดิสีเหลืองแล้วกัน อย่าหล่นเด้
เอียงกันน่ะเอียงกันน่ะ
เอียงไปดูดิได้ดูข้างหน้าดิแม่ง
ได้อยู่ได้อยู่
อันนั้นมันไปไม่ได้ดิคราว
<laughs>
แม่งเอ็นนี่ก็หอเอ็น
เนี่ยลงแล้วลงแล้ว
เออ
ไป
ต้องการอีก30คน
โอ้สบายสบาย
แล้วแม่งมาทางขวากันอย่างเยอะ เฮ้ยอย่าชนดิ นะตัวสีชมพูนี่ครามเลิฟป่ะเนี่ย
<laughs> เออขับแล้ววะ <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่54 52
อ๋อ
ไป
อ๋อมึงกดดูชื่อได้เหรอ
กดแท็บไงคราว เฮ้ยโอ้ยเกือบ
ตายไปเฮ้ย
<laughs> 君の虜になってしまえばきっと
<chuckles> พอมาเป็นคนดูแล้วมันก็ลุ้นดิเหมือนนะ <laughs>
เออนะไอพวกที่ดู Heartrocker ก็คงสนุกแหละ
เออก็คงสนุกแหละ เรียบร้อยไอ้เหี้ยยูนิคอร์น <laughs> โถ่เอ้ย มวยเว้ย แม่งนักมวยเดย์นี่หว่าไอ้สัส
อะไรจ๊ะ
นักมวยเดย์
เพิ่มเสียงกัน
<coughs> เพิ่มเสียงของอะไรอ่ะ
ของพวกเรา
อ๋อ เทไม่ work กับเพื่อน <laughs>
วายวะ
เทไม่ work อ่ะจริงนะน่ะ
มันลามไปสีขาวเหรอ
อืมมันละไม่ใช่มันลามไปสีดำข้างบน
เฮ้ย ทำไมเทแล้วลามไปสีดำข้างบนได้ไง
มันติดกันอ่ะ
กดนี่ไหม
คือมันเท กดอะไร
W อ่ะ select อะไรนะ Magic Wand อ่ะ
อ๋อ
เลือกก่อน
อืม Magic Wand True เนี่ยมันย้อยไปเห็นป่ะ
ย้อยไปอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
กด Enter หนึ่งที แล้วพิมพ์เลข 20 ลงไปแล้ว Enter อีกทีหนึ่ง
ฮะ Enter ตอนไหนเนี่ย
Enter ตอนเลือกเครื่องมือ Magic Wand เนี่ย มันจะแก้ตัวเลขข้างบนน่ะ ตัวเลขข้างบนอาจจะใส่เยอะไปหน่อย มันก็เลยลามไปสีดำ ทั้งที่ไม่ควรนะครับ เพราะว่าสีดำมันเข้มกว่าสีฟ้าอย่างเยอะนะครับผม
20ปุ๊บ นี่หนักเลยทีเนี้ย
What the fuck
<laughs>
<coughs>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อย
ไม่ยากไม่ยาก
50ได้ไหมอ่ะ
ทำ Photoshop ไป มีปะวะ กูได้เซฟไว้ปะวะ อุ๊ย กดผิดอะ
เล่นมาก่อนปะเล่นเสร็จค่อยทำให้กูก็ได้
ไม่ได้จะเปิดนะคุณผู้ชม ไม่ได้จะเปิด Photoshop นะฮะ
เล่นมาก่อนเล่นมาก่อน
จะลากไฟล์นะฮะ ทำไมไม่มีวะ Hoopsie Daisy Daisy
เหี้ยเหรอ
กระโดดสิพี่ เอ้ยน่ะ สีฟ้าเขาได้เลยเวนเอ้ย แถวนี้ไม่คิดจะเกิดเลยหรือไง
เกิดก็แทนนะมีอยู่สองอย่าง
จ้ะ
<laughs>
อันหนึ่ง ยัง อุ้ย
คนอะไรว่าใส่หูฟังเลยแต่ไม่ใส่หูฟังเล่น <laughs>
ฟังหูฟังลำโพงอะ หูฟังใช้ไมโครโฟนอะ
แล้วมึง
โอ้ย
ใช้หูฟังยี่ห้ออะไรวะ
นับโว X 98
เสียงใช้ได้
ดูแล้วยังไม่ว่าง
โอ้ยโอ้ยวาซาบิโอ้ย
มันจะมีไม่ฉุดหรอกคราว
โหเต็มหน้าเลย
<laughs> เอาไปใส่หน้าทำไมวะ
เอ้ยขอโทษ
มองไม่ค่อยเห็นเลยอยู่ตรงกำแพง
สบายแล้ว สีฟ้าตามเยอะ
สีฟ้าตามเยอะสีฟ้าน่าจะจบเหตุนะครับถ้า30วิ AFK เป็นไรวะ
<laughs> ลองดูดิลองดูลองดู
ทำแต้มมาก่อนหนึ่งแต้มอึ๊บ ลองดู25 วิครับผมปล่อยจอยฮะปล่อยจอย
เฮ้ยคนอื่นมัน <laughs>
เฮ้ยก็ได้อยู่นี่หว่า
ได้เหี้ยอะไรอ่ะมึงตามแล้วน่ะ
51 อยู่
อ๋อมึงสีเหลืองนี่หว่า <laughs> เออ
สีเหลืองสีเหลือง โอเค ตึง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 บึง
ไอ้พวกนวมนี่มันสีทองอยู่แล้วเหรอสีเหลืองอยู่แล้วเหรอ
นวมสีเหลืองอยู่แล้ว
มึงก็เลยใส่สีเดียวกับตัวแม่งไงอ่ะ <laughs>
แล้วก็ซื้อหน้าเหลืองเหลืองหน้าเหลืองมาได้2,000แม่งก็เลยเหลืองทั้งตัวเนี่ย เฮ้ยอันนี้ easy นะผม Jump Club
ใช่เปล่า
<laughs> ก็ มันก็ไม่ยากนะเห็นไหมตัวเหลือง
โคตรเหลือง โคตรเด่น
ซื้อชุดนินจาเดี๋ยวอ่ะตั้ง14,000
มีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้
19,000มั้ง อย่าชนสับปะรด อุ้ยเกือบ มันอยู่ชิดกันไปปะวะ ให้ก้านชมพูกับก้านเขียวอะ
ไม่แน่ใจ
อุ๊ย เอาไหนต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้ มันมีเทคนิคอยู่ด้วยว่าก็คือไม่ให้มัน เนี่ย ไม่ให้มันอยู่
เออมึงต้องเดินหนีด้วย
นิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันซ้อนกันแล้วมันลำบาก
เออมึงต้องเดิน เออ ใช่ไอ้พวกเฮียนั่นถึงวิ่งไงแต่แม่งก็วิ่งเยอะไปอ่ะบางทีอ่ะ
<laughs> มันแค่รอจังหวะก็ได้นะเว้ยเอานะครับ
แม่งวิ่งพลาดเลย
Fall Mountain จะต้องมานะฮะจบกันที่ Fall Mountain นะครับ
12เยอะไป
เยอะแบบกำลังดี
น่าจะอาจจะ Hex-A-Gone
ไอ้สกอยนะเหนื่อยแม่งลุ้น
<laughs>
นั่น
<laughs> โชว์ไปเพื่อน
อุ้ยแถวสองแถวสอง
มึงไปศึกษามาแล้วไม่ยากหรอก
ยังศึกษาไม่เสร็จเลย รู้แค่ว่าหัวแถวเบสเขาบอกว่า หัวแถวคือเบส
แค่นั้นน่ะนะ
เฮ้ยกูอยู่ที่สองเว้ย
เฮ้ยไม่ยากหรอก
ปึ๊บ ต้องคอยดูว่าลูกบอลมันจะกิ้งมาทางไหน
ไม่ ใช่ใช่มึงต้องดูบอลจริง
อันนี้นั่นไง
เอ้า
นี่กิ้งมาทางนี้ปึ๊บ
ดีเลยด้วยไอ้เฮียกลัว
โอ้ยหลบได้ยังโอ้ยดิจิตอลจริงแบบที่ปอนเขาว่าไว้
อุ้ยอุ้ยสวยสวย
นั่นไงดิจิตอลไหมล่ะหัวแตก
เอา
โอ้ยโดนนวมโอ้โหทางซ้ายแม่งกระโดดไปนู่นแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็คุณ
จบจบ จบไว้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ผีแล้วไม่หมาป่ามันขึ้นไปแล้วคุณ กระโดดเงียบ
ป่าไม่ได้หรอก อ้าวโถเอ้ย
กอไก่5918นะฮะ
<chuckles>
มาดูแต่งตัวหน่อยได้ว่าเซตไหนจะเข้า
<chuckles> กูว่ามันเป็น signature แล้วมั้งกูว่ามันจริงๆมันแก้ได้แล้วแหละไอ้เรื่องชื่ออะแต่แม่งทำให้มันเป็นอย่างนี้ไปเลย
ไม่เอาเด้อ
<laughs>
นี่มันก็ดูยากเลยว่าใครเป็นใคร